เรื่องเงินเงินทองทอง ในวงการเมืองในวงสังคมนี่ ผมว่าเรื่องอื้อฉาวที่สุด ในข่าวระดับประเทศมหาอำนาจนี่ผมว่าจีนนี่ แทบจะนำหน้าทุกประเทศเลยครับ เรามีข่าวเรื่องราวของ การทุจริตคอร์รัปชันในจีนซึ่งผมนำมาเสนอท่านหลายทีไม่ใช่ว่าจะไปโจมตีจีนเขา แต่มันมีข่าว โดยเฉพาะเรื่อง คนในระดับรัฐมนตรี กลาโหมเนี่ย มีการทุจริตถูกจับได้ไล่ออก3 คนครับ ที่ผมคุยกับท่านไปแล้ว ที่ผมจะคุยกับท่านต่อไปนี่คือเรื่องการหาสตังค์ในจีน ที่จะเรียกว่าการทุจริต ทำกันทุกระดับ จับกันไม่หมด เรียกว่า โกงกันทุกระดับประทับตราเลย เรื่องของคนดี เมื่อสัปดาห์ก่อน นะครับที่ผมคุยกับท่านวันนี้ขอตามอีกทีหนึ่ง ที่เคยคุยกับท่านไปใน สัปดาห์ก่อน เมื่อต้นเดือน คงจำได้นะครับ Financial Times ที่ผมพูดถึงก็ รัฐมนตรีกลาโหมถูกสอบสวนเรื่องการทุจริต นั่นก็ นี่เป็นข่าว Financial Times แล้วก็ South China Morning Post นะครับ เมื่อ ปลาย ข่าวเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน ในช่วงปี2 ปีที่ผ่านมานี้รัฐมนตรีกลาโหมถึง3 คนนะครับ ที่ถูกจับทุจริต แล้วก็มาพาดพิงกับ การขายอาวุธในประเทศไทย ผมก็เลย ตามเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง คงจำกันได้ที่ผมพูดถึงเมื่อวันที่2 ธันวาคม ไทยติดกับดักอาวุธทุจริตของจีน แล้วก็ นี่คือคนก่อนนะครับ เป็นรัฐมนตรีกลาโหม นี่เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้ว รัฐมนตรีกลาโหมจีนที่ถูก ให้ออก นายลี่เชียงฟู แต่วันนี้ จะเอาอีกเรื่องหนึ่งมาให้ท่านดูว่าการทุจริตตั้งแต่บนสุด ของโครงสร้างการเมืองของจีน จนถึงฐานราก คือผู้จัดการทีมฟุตบอล ทีมชาติจีน ทำการทุจริต นี่ครับ เป็นข่าว หลายฉบับเป็นข่าวเรียกว่ายืนยันได้นะฮะ เพราะนักกีฬาคนนี้ ผู้จัดการทีมชาตินี้เป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุด ในจีนจะเรียกว่าเป็นระดับฮีโร่ก็ได้ ข่าว CNN จีนตัดสินจำคุกอดีตดารา นักฟุตบอลดังในพรีเมียร์ลีก 20 ปีครับ 20 ปี ในข้อหา คอร์รัปชัน รอยเตอร์ อดีตโค้ชทีมชาติจีน ชื่อในหลี่เถียถูกจำคุก 20 ปีในข้อหารับสินบน รอยเตอร์ก็ลงนะครับ วอชิงตันโพสต์ลง AP ลง อัลจาซีราลง BBC ลง South China Morning Post ลง ในหลี่เถียคนนี้ ขณะนี้อายุ 47 ปี รายละเอียด ทำยังไงนี่ผมคิดว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญ บอกกันคร่าวๆเท่านั้นแล้วว่า นายหลี่เถียคนนี้ เป็นนักฟุตบอลที่โด่งดัง ถึงขนาดเมื่อ 20 กว่าปีก่อน เป็นดาราเยาวชนที่โด่งดังมาก เขาเรียกเบคแฮมแห่งแดนมังกร นะฮะเบคแฮมแห่งแดนมังกร และต่อมาก็พัฒนา พอโด่งดังมากๆเข้าก็มีสตังค์เนี่ย มีสตังค์ เป็น อะไรเป็นพรีเซนเตอร์ โฆษณาสินค้า และต่อมาก็ มาเป็น ผู้จัดการ ทีมชาติจีน เขาว่าตามข่าวตามผู้จัดการทีมชาติจีนนี่ก็ซื้อตำแหน่งด้วยนะ ซื้อตำแหน่ง เสร็จแล้ว พอเป็นปั๊บ มีการ เลือก ใครอยากจะเป็นทีมชาติต้องจ่ายตังค์เองเหมือนกัน ผมบอกโอ้โห ตามข่าวสั้นๆกันแล้วกันนะครับในหลี่เถียนี้ สารภาพว่าได้รับ สินบน รวมเป็นเงินถึง120ล้านหยวน นะครับ เพื่อแลกกับการเลือกนักเตะทีมชาติ รวมถึง ช่วยให้สโมสรชนะการแข่งขันเซ็นสัญญานักเตะ แบบไม่โปร่งใส รวมทั้งจัดการล้มบอลด้วย ตามข่าวเขาบอกว่าเมื่อ20 กว่าปีก่อนเนี่ย หนุ่มคนเนี่ยครับก็เป็น ดาราดังฟุตบอลถึงขนาดเป็นฮีโร่ นายหลี่ถีหรือนายหลี่เถีย โอเคไม่เป็นไรครับตามภาพที่ผมให้ท่านดูเนี่ย ปรากฏว่าการทุจริต50 กว่าล้านหยวนหรือเป็นเงิน7 ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ นะครับ มีการ ขาย เรียกรับสินบน จากนักเตะใครอยากจะเป็นทีมชาติ รวมตลอดทั้ง ก็ ล้มบอลด้วย คือเนื่องจากว่าประเทศจีนนี่เป็นประเทศใหญ่แล้วก็มีความนิยม มาก กลายเป็นธุรกิจ นะครับ อังกฤษก็เข้ามาร่วม จับนักเตะแล้วก็ทำเป็นฟุตบอลลีก รายละเอียดก็คงเป็นอย่างที่ว่านี้ แล้วนายหลี่ถีนี่ก็มีความโด่งดังถึงขนาด เป็นจะเรียกว่าเป็นฮีโร่นักกีฬาที่มีชื่อเสียงมาก นะครับ เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเมื่อผันมาเป็น โค้ชฟุตบอลก็เกิดการมีการทุจริตอย่างที่ว่านี้ ปัญหา เรื่องนี้เนี่ย เป็นปัญหาคล้ายๆประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องนักกีฬาไทยล้มบอล แต่เป็นปัญหาว่า เรา พยายามจะสร้างคนดีขึ้นมา ด้วยการใช้ศีลธรรม ในเมืองไทยเนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะทำไมเขา ถึง พยายามจะปลูกฝังเด็ก ด้วยการสร้างทางจิตใจ ให้ คนเนี่ยยึดถือว่าเป็นความดีงาม แต่ว่า ก็ยังมีการทุจริต คำขวัญที่บอกว่าโตขึ้นไปจะไม่โกง ปรากฏไอ้คนที่เขียนคำขวัญนั้น มันก็โกง ในประเทศจีนก็ใช้วิธีสร้างศีลธรรม แต่เป็นศีลธรรมแบบคอมมิวนิสต์ ที่จะต้องสร้างคนดีขึ้นมา ในอดีต การสร้างศีลธรรมนี้ ของจีนเขาใช้วิธีการ ไม่ให้มีทรัพย์สินส่วนบุคคล นะครับ ในอดีตสมัยเหมาเจ๋อตุงแต่ตอนหลังนี่พอมาเป็น ปรับขบวนเป็นทุนนิยมเนี่ย ก็เปิดมี ทรัพย์สินได้ เกิดเรื่องทุจริตกันอย่างมาก เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า เงินทุจริตในประเทศจีนเนี่ย มันมีจำนวนมาก ในแต่ละวงการ ไอ้เงินตัวนี้แหละครับมันกลายเป็นเงินสีเทา แล้วก็มีการกวาดล้าง เงินเหล่านี้ก็ ถูกไหลออกมานอกประเทศ แต่การป้องกันการทุจริตของจีนนั้น เริ่มจากการใช้ศีลธรรมที่จะปลูกฝัง แต่ว่าไอ้ระบบควบคุมเงินนี่สิ ดูท่าทางจะไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้นวันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดในจีน ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวนะครับในการทุจริตอื่นๆมันก็ไหลออกเงินเหล่านี้ก็ไหลออกมานอกประเทศ เราถึงได้เห็นธุรกิจเงินสีเทาในประเทศไทยหรือว่าไหลไปที่พม่า ไหลมาที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก่อปัญหาอย่างหนัก ปัญหาว่า นี่คือ จีนกำลังเจอกับปัญหาการทุจริต ยังไม่รู้ว่ามันจะไปจบสิ้นกันตรงไหน และนี่เป็นข่าวสารที่ อยากจะให้ท่านได้เห็นความเป็นจริงว่าการแก้ปัญหาทุจริตในระดับ ประเทศชาตินั้น มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลูกฝังเท่านั้น และส่วนใหญ่ไอ้ที่ปลูกฝังเนี่ย มันจะแก้ไม่ได้ ดังนั้นระบบกฎหมายระบบการตรวจสอบ อันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญกว่า แต่เรายังมีข่าวเรื่องทุจริตของจีน มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่นักการเมืองจนถึงนักกีฬา ในประเทศไทยเราก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันนี้ เราคงจะต้องมาตั้งต้นกันใหม่ไหมครับว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาการทุจริตนั้น ไม่ใช่แต่เรื่องการปลูกฝังอย่างเดียว แต่จะต้องแก้ปัญหาด้วยที่ระบบการตรวจสอบระบบการควบคุมเงิน นะครับ ก็จะต้องติดตามกันต่อไป นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ปัญหาคือเรื่องการทุจริต ในประเทศมหาอำนาจ ถ้าถามว่าอเมริกามีไหม ก็คงจะมีแต่ว่าขณะนี้ข่าวที่มันออกมานี่ เป็นเรื่องของที่ประเทศจีนครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์